เราจะนำท่อนพันธุ์ข่าเหลืองนะครับ ที่แยกไว้ ลงใส่หลุมปลูกนะครับ ระยะปลูกก็ขุดประมาณ 1 เมตรนะครับ ขุดกะระยะแถวเลยนะครับ ปลูกแบบบ้านๆเลย คลิปที่แล้วจะ เป็นการแช่ ยากันราแล้วก็มียาตัวอื่นนะครับ ก่อนปลูก แต่คลิปนี้ก็คือ ขุดเสร็จแยกก็ปลูกปกติเลยครับ แปลงที่ใช้ปลูกนี้ก่อนหน้านี้คือจะไถ ไว้ประมาณสัก1 อาทิตย์นะครับ เสร็จแล้วก็ ขุดปลูกปกติเลยครับ ทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก2 อาทิตย์นะครับ พอหน่อข่าแทงขึ้นบนดินมีใบอ่อน ทีนี้ต่อไปเราก็ จะเริ่มคลุมฟางนะครับ คลิปต่อไปก็จะพามาดูการคลุมฟางนะครับ